สวัสดีค่ะ คลิปนี้นุ้ยก็พามาพากย์เสียงเอาเด้อค่ะ เพราะว่าพานั่งรถเมล์ค่ะ คันแม่นนุ้ยเว้าจั่งซี้ เสียงก็สิ ก็สิบ่ได้ยิน แล้วคนหมู่ที่นั่งรถเมล์นำกัน เขาก็อาจสิรำคาญค่ะ เกรงใจเพิ่น นุ้ยก็เลยต้องมาพากย์ ตอนนี้นุ้ยก็เพิ่งเลิกงานค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นบรรยากาศพานั่งรถเมล์กลับบ้านค่ะ ตอนนี้นุ้ยก็นั่งไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วค่ะ เลิกงานก็ห้าทุ่มเนาะค่ะเนาะ ก็เดินทางมันก็คือว่านั่นล่ะ กว่าสิมาฮอดบ้านมันก็ดึก นุ้ยก็พามาชมบรรยากาศสองข้างทางค่ะ ว่าสองข้างทางแต่ว่านุ้ยก็ถ่ายแค่ทางเดียวค่ะ <laughs> พากันรับชมบรรยากาศนำกันเลยค่ะ หัวก็สิกระเซอะกระเซิงแหน่เด้อค่ะจักหน่อย ตอนถ่ายคลิป โอ๊ย แต่หัวเจ้าของ กระเซอะกระเซิงคักค่ะ ขอ นุ้ยขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ รับชมบรรยากาศกันต่อค่ะ ค่ะ แถวบ้านนุ้ยบรรยากาศก็สิร่มรื่นแหน่เด้อค่ะจักหน่อย เพราะว่ามีต้นไม้ ค่ะ ตอนนี้นุ้ยก็กำลังสิพาพี่น้องย่างไปขึ้นสะพานลอยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นุ้ยก็พาย่างขึ้นสะพานลอยแล้วค่ะ เมื่อยค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศแถวบ้านนุ้ยค่ะ ชมบรรยากาศแถวบ้านนุ้ยเด้อ เห็นบ่ค่ะ อันนี้ล่ะค่ะบรรยากาศแถวบ้านนุ้ย พา พี่น้องมาชม เบิ่งบรรยากาศค่ะ ข้างหน้าแนมไปเห็นพู้นเป็นไอ้สี่แยกอสมทเด้อค่ะ ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น สี่แยก สามเหลี่ยมดินแดงค่ะ เบิ่งรถแล่นค่ะ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดถนน รถก็อยากติดแหน่เด้อค่ะจักหน่อย บรรยากาศแถวบ้านนุ้ย อันนั้นก็จะเป็นตึกกระทรวงแรงงานค่ะ ตึกกระทรวงแรงงาน เป็นตึก อันนี้มีพระเจ้าอยู่หัวนี่ อันนี้คือกระทรวงแรงงานค่ะ ตึกนั้นก็จะเป็นตึกประกันสังคม สวยค่ะ นะคะ บรรยากาศยามมื้อคืน สวยงามขนาดค่ะ โอ้ รถติดค่ะ เฮ็ดไอ้นั่นเฮ็ดทาง เมืองบ่เคยหลับใหลนี่ล่ะค่ะ เมืองบ่เคยหลับใหลของแท้เลยล่ะค่ะ เห็นบ่ เอาล่ะค่ะ กลับมาพบกับนุ้ยเด้อค่ะ <laughs> ผมยุ่งเบิด นั่งรถเมล์มาว่าหั้นค่ะ อ่า นุ้ยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แล้วค่ะ นุ้ยสิกลับห้องมานอนแล้วค่ะ มันดึกแล้ว นุ้ยก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้นุ้ย กด ซับ Subscribe ให้นุ้ย คอมเมนต์ให้นุ้ยนำเด้อค่ะ นุ้ยไปนอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มื้อใดก็ไหว้แต่มือข้างเดียวค่ะ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งจับกล้องค่ะ อ่า บ๊ายบาย